ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่ากลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีต่างๆ เกิดขึ้นมากมายทั่วทุกแห่งหน โรงงานที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมประเภทนี้ ก็ยังคงต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพ มาร่วมดำเนินงานไปด้วยกัน อย่างก้าวหน้าในอนาคต ด้วยเหตุผลหลาย ๆ ปัจจัยจึงทำให้เกิดโครงการพัฒนาช่างเทคนิควิศวกรรมเคมี วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดจังหวัดระยอง หรือโครงการ V-Shape ขึ้นมา โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มูลนิธิศึกษาพัฒน์และสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย โดยต้องการเฟ้นหาบุคลากรระดับช่างเทคนิคของอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมีที่มีศักยภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการ และให้สอดคล้องกับสถานประกอบการได้อย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้โครงการ V-Shape จึงเป็นโครงการที่ยกระดับคุณภาพการผลิตช่างเทคนิคอย่างเป็นทางการ โดยมีข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ 5 แห่ง ซึ่งประกอบด้วย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท SCG Chemicals จำกัด บริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชน บริษัทดาวเคมิคอลประเทศไทยจำกัด บริษัทอูเบะเคมิคอลเอเชียจำกัดมหาชน อย่างที่ได้ทราบกันดีอยู่แล้วจากโครงการในครั้งที่แล้ว ซึ่งสถานประกอบการที่ได้เข้าร่วมสนับสนุนในโครงการ V-Shape ได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นในด้านงบประมาณ ด้านสถานที่ประกอบการในการฝึกสอน ด้านครูผู้ฝึกสอนที่มีคุณภาพ เพียงเท่านี้ก็เปรียบเสมือนแรงขับเคลื่อนที่ทำให้น้องๆมีความตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดอย่างแน่นอน เป้าหมายในการเรียนรู้ของน้องๆในโครงการจะต้องมีทั้งการปรับตัวและเข้าใจวัฒนธรรมขององค์กร เรียนรู้หน้าที่การทำงานของช่างเทคนิค ทั้งปฏิบัติการและซ่อมบำรุงอย่างละเอียด เมื่อเรียนรู้แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการปฏิบัติงานจริงในหน้าที่ของช่างเทคนิค จนไปถึงสิ่งสุดท้ายที่จะเป็นตัววัดได้ว่าน้องๆทุกคนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนในหลักสูตรที่ได้จัดเตรียมไว้ ก็คือการทำโครงงานจากปัญหาในระหว่างที่ได้ปฏิบัติงานจริงอีกด้วย นอกจากการเรียนการสอนที่ได้คุณภาพแล้ว น้องๆยังมีโอกาสได้ออกไปร่วมทำสิ่งดีๆกับชุมชนอยู่เสมอๆ ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่น้องๆในโครงการ V-Shape ได้ร่วมทำอีกด้วย หลักสูตรทั้งหมดนี้ที่น้องในโครงการ V-Shape ได้เรียนรู้เข้าใจ ตั้งใจกับสิ่งที่ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา จนถึงวันที่สำเร็จการศึกษาจากโครงการ V-Shape จนเป็นที่เข้าตาของสถานประกอบการ โรงงานต่างๆ ที่สอดคล้องกับหน้าที่โดยตรงอย่างชัดเจน
เนื่องจากว่าโรงงานเราเป็นโรงงานที่เป็นระบบไฮเทคโนโลยี เราต้องการคนที่สามารถเรียนรู้เทคโนโลยี เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ เพราะนั้นเราต้องการคนที่เรียนรู้จากคนอื่นได้เร็ว
โครงการ V-Shape เป็นอะไรที่แตกต่างจากหลักสูตรที่ผมเคยเรียนมาครับผมไปอยู่โครงการ V-Shape ได้ไปนั่งสมาธินะครับตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรต่อตัวเรามากมาย หลังจากนั้นผ่านกระบวนการเรียนรู้จนเข้าโรงงานนะครับผมไอ้สิ่งพวกนี้ครับผมมันจะอยู่ติดตัวเราตลอดจับไปอยู่ตรงไหนเด็ก V-Shape ก็สามารถเรียนรู้อะไรได้หมดนะครับผม
ครับพวกเราก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่ทำให้พวกเราเข้ามาศึกษาในโครงการ V-Shape นี้ แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนากระบวนการเรียนรู้ต่างๆครับ ก็อยากให้โครงการนี้อยู่กับเราไปนานๆครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
น้องของโครงการ V-Shape เนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมการเรียนรู้ อย่างเช่น การตั้งคำถามเขาอยากรู้อะไรเขาตั้งคำถามได้นะครับและอีกอันหนึ่งคือเขารู้พฤติกรรมคน อย่างพี่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีทักษะการสอนงานต่างกันบางคนเก่งงาน แต่พูดไม่เก่งน้อง V-Shape เนี่ยเขาจะมีวิธีการที่จะไปดึงคำตอบจากพี่ๆโดยการตั้งคำถามที่ตรงประเด็น อันนี้คือความแตกต่างของน้อง V-Shape เราต้องการคนประเภทนี้ครับคือเก่งทั้งงานและเก่งทั้งคนครับผม
ก็ความรู้สึกที่ได้เข้าเรียนในโครงการ V-Shape เรารู้สึกว่าได้รับโอกาสที่ดีจากทางโครงการ ซึ่งมีหลายบริษัทที่ให้โอกาสเรา และต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่สถานประกอบการไม่ว่าจะเป็น SCG หรือว่าบริษัทอื่น หลาย ๆ บริษัทได้ให้โอกาสผมและเพื่อนๆได้เข้ามาศึกษางาน
ผ่านไป 2 โรงงานที่ได้ร่วมงานกับน้องๆในโครงการ V-Shape ทุกคนต่างประทับใจและไม่ผิดหวังกับน้องๆในโครงการนี้
คือโครงการ V-Shape ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับในการที่จะส่งเสริมให้กับ น้องๆนะครับในการที่ศึกษาทางด้านของที่เป็นทางด้านอาชีวะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งของทางด้านของงานปิโตรเลียม ก็ถือว่าเป็นการตอบสนอง อันหนึ่งของทางบริษัทเหมือนกัน
เด็ก V-Shape ที่เข้ามากับเรานะครับ อันแรกเลยคือเขามีความตั้งใจที่จะเข้ามาฝึก อะไรที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะถาม พฤติกรรมส่วนใหญ่ของเด็ก V-Shape เองนะครับที่ทางวิไลได้คัดมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมดี
ชีวิตผมนะครับถ้าจะสำเร็จไม่ได้นี่ก็คือการที่ไม่ได้ให้โอกาสผม แต่ผมได้ทำงานที่นี่ที่ SPRC ทุกวันนี้ครับก็คือทางบริษัทเนี่ยได้ให้โอกาสก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Star Petroleum Refining นะครับแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือทางวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดโครงการ V-Shape ที่ทำให้ผมนะครับได้มีทุกวันนี้ขอบคุณครับ
น้องๆ V-Shape ที่ได้มาทำงานที่นี่นะครับเทียบกับเด็กที่จบการศึกษาจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นทางช่างหรือปิโตรเคมีเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของพื้นฐานความรู้นะครับเรื่องของการต่อยอดเรื่องของการเสริมความรู้หรือเสริมทักษะเนี่ยมันก็จะง่ายเนื่องจากพื้นฐานเขาค่อนข้างจะมาตรงกับทางสายปิโตรเคมีอยู่แล้วครับ
ที่ผมเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปลูกจิตสำนึกให้กับนักศึกษาครับผมให้เป็นคนแบบว่าเป็นคนมีสติเป็นคนดีของสังคมนะฮะแล้วก็เราจะเอาในส่วนนี้ครับนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ผมก็ขอขอบคุณบริษัทดาวผมที่ให้โอกาส ให้กับผมเข้ามาทำงานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบริษัททำให้ผมนั้นมีอนาคตที่ดีสามารถที่จะดูแลตัวเองหรือว่าดูแลครอบครัวได้ยังไงก็ขอขอบคุณบริษัทดาวมากๆครับผม
ที่ผมมีประสบการณ์ในการสอนมาหลาย ๆ รุ่นเนี่ย จุดเด่นของเขาที่เข้ามาเขาจะมีความกระตือรือร้นสูง ครับเวลาที่เข้ามากับทำงานกับภาคโรงงานโดยตรงเนี่ยเพราะว่ามันได้สัมผัสจริง ๆ เขาจะมีความตื่นตัวแล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นค่อนข้างมาก จะสอบถามบ่อย แล้วก็หาข้อมูลใหม่ ๆ แล้วก็บางทีมาถามทางเรา เราก็ต้องหาข้อมูลตอบกลับเข้าไปเหมือนกันครับ ก็ค่อนข้าง จะตั้งใจค่อนข้างดีมากครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการ V-Shape แล้วก็บริษัทอุเบะกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่ได้ให้งานดีๆทำกับผมนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีบริษัทอุเบะกับโครงการ V-Shape ก็คงไม่มีผมในวันนี้ครับ
ด้วยคำตอบจากโรงงานทั้ง 5 แห่งที่ได้รับบุคลากรที่มีคุณภาพจากโครงการ V-Shape เข้าไปร่วมงานด้วยแล้วนั้น ผลสรุปเป็นที่น่าพอใจและเกินความคาดหมาย ซึ่งต้องยอมรับว่า โครงการดีๆ แบบนี้จะต้องดำเนินต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อพัฒนาบุคลากรที่ดีๆ ออกมาสู่กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอย่างแน่นอน
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ริเริ่มโครงการ V-Check เนี่ยฮะ แล้วผมได้ไปแวะเยี่ยมเยียน วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดสม่ำเสมอปีละครั้งเนี่ยฮะติดตามผลงานมาตลอดผมก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งหลักสูตรเนี่ยใช้หลักสูตรแกนกลางเป็นของการอาชีวะแต่หลักสูตรที่จะไปใช้งานจริงๆเนี่ย คืออุตสาหกรรมเปโตรเคมีเนี่ยมันเป็น หลักสูตรที่ เป็น สาขาวิชาหรือว่า multi discipline มันไม่ใช่วิชาเดียวมันวิศวะเครื่องกลไฟฟ้าโยธาอุตสาหการและหลายๆอย่างรวมกันเพราะฉะนั้น หลักสูตรที่วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดใช้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนฐานนั้นนะเป็นของการอาชีวะเพื่อจะได้ประกาศนียบัตรอาชีวศึกษา ส่วนการไปทำงานจริงเนี่ยหลักสูตรเป็นไปตามความต้องการของตลาดงานของอุตสาหกรรมเปโตรเคมีจริงๆ ดังนั้นเด็กที่จบปวส จากวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดไปเนี่ยจึงเข้าทำงานได้ทันที อุตสาหกรรมเปโตรเคมีต้องการคุณภาพของคนที่มีคุณลักษณะสำคัญ2อย่าง 1. มี highly discipline มีวินัยสูงมากต้องเป็นตามเกณฑ์ที่ทางบริษัทวางไว้ อีกอันต้องมี safety conscious สูงมาก คือจะต้องเป็นคนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการทำงาน อันนี้เป็นเรื่องยากที่จะสอนในวิทยาลัยจะต้องเข้าไปทำงานในโรงงานในชีวิตจริง จึงจะเกิด นิสัยอย่างนี้ได้ และยินดีที่เด็กรุ่นแรกทั้งหมด ได้เข้าทำงานกับกลุ่มเปโตรเคมี ใน อนาคตเนี่ยนะฮะผมอยากเห็นเด็ก นักเรียนนักศึกษาที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดออกไปทำงานเนี่ยนะฮะ มีคุณลักษณะที่ ดีกว่ารุ่นแรกๆ เพราะโลกมันเปลี่ยน เราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลง หลักสูตรเก่าๆนั่นนะมันต้องพัฒนาต่อไป และเป็นนักเรียนที่ติดนิสัยใฝ่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไปเขาก็เรียนของใหม่ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้
โอ้ผลตอบรับจากทางอุตสาหกรรมทางโรงงานนั้นดีมาก เพราะว่าเขาได้ เป็นคนฝึก เป็นคนสอน พวกนักศึกษาที่เราส่งเข้าไป นักศึกษาทั้งหมดที่ผ่านโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ย ได้รับงานในสถานประกอบการ 100% เลยนะที่ผมทราบ ทางผู้ประกอบการเองเขาก็ได้คนที่เขาฝึกแล้วก็มีประสิทธิภาพ ส่วนทางนักศึกษาเองก็ได้งานที่ดี ผมคิดว่าโครงการ V-Shape เนี่ย เป็นโครงการที่เราทำมาถึงรุ่นที่ 3 แล้วเนี่ยฮะก็ 6 ปีแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เรียกว่าอยู่ตัวแล้วนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เรามองก็คือก็คงจะใช้โครงการนี้พัฒนาเด็กสำหรับอุตสาหกรรมเปโตรเคมี เราอยากจะให้มีการนำการอันนี้นะฮะวิธีการแล้วก็หลักสูตรนี้ไปใช้กับสาขาวิศวกรรมอื่นๆ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางวิทยาลัย ปรับปรุงเปลี่ยนมาในรูปแบบของ V-Shape เนี่ย ในทุกๆสาขาที่ทางวิทยาลัยทำอยู่
ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นตัวน้องๆเองจากโครงการ V-Shape ทั้งสถานประกอบการ โรงงาน ทั้งคุณครูผู้ฝึกสอน ผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนต่างยินดีและปลาบปลื้มใจกับผลที่ได้รับ โครงการ V-Shape โครงการดีๆแบบนี้ยังสานต่อจุดมุ่งหมายที่ดี เชื่อว่าทุกๆรุ่นจะเป็นก้าวที่ท้าทายสู่อนาคต วงการอุตสาหกรรมยุคใหม่ได้อย่างแน่นอน